สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อนะคะ ที่สร้างใหม่
ใช่หรอวะ
ใช่ไหม มาครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย มันใช่หรือ ดูดิ ใหญ่มาก ที่จอดรถ
เรื่องอะไรวะ
เลี้ยวไปยังไง งงมาก
มันคืออะไร
เปลี่ยนไปเยอะมากจำไม่ได้เลย สถานี อืม ตรงนี้คือมี
แล้วยังไง
แล้ว
แล้วจอดตรงไหน
แล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ
ไอเนี่ยรู้แล้วจอดรถตรงไหนวะ
อืม จอดรถตรงไหนเนี่ย งงมาก
อ่า
รีวิว รีวิวแบบไม่รู้เลยว่า รถจอดตรงไหนได้บ้าง สถานีชุมทางบางซื่อ หูใหญ่มากเลย
คำถามคือเมื่อกี้หรือเปล่าว่าที่จอด
อืม
ฮะ
มันก็จะมีรถเมล์เลยนะ
ไม่
งงมากเลย แล้วจะไปยังไงอ่ะ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหน โอ้ยจอดรถตรงไหนได้บ้าง
ที่จอดรถโดยสารนี่ไง
อืม โอ้
ซ้ายมือนี่
รีวิวสถานีรถไฟนะคะ
อ๋อแสดงว่าหลงแล้ว
ไม่เคยมาเลย
ไหนอะที่จอด
เราจะไปถูกไหม
นี่เหรอ
เออ ใช่เหรอ
ออกเขตก่อสร้าง
เราจะจอดตรงไหน ผู้รู้ช่วยตอบที
ซ้ายมือหรือเปล่า อาคารขนส่งลานจอดรถซ้ายมือ
อืม ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
วน วนมาหลายรอบ
วนมาหลายรอบแล้ว
มันคืออะไร มันเป็นยังไง
รถไฟเยอะมาก แต่เรายังหาที่จอดไม่เจอเลย
ขนาดเจอน่ะสถานีกลางบางซื่อ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ผ่านตรงนี้มานะ ขับต่อไป
เนี่ยนะ
นี่ถึงแล้วอู้ ถึงแล้วค่ะทุกคน
ไหนที่จอดรถ
ไม่รู้เหมือนกัน ถามรปภไหม เราก็ถึงแล้ว
อ่ะ
งงมาก ตอนนี้ก็หาที่จอดวนรถมาสามรอบแล้ว งงมาก ใครงงบ้าง
เนี่ยที่จอดรถเนี่ย
ใครงงบ้าง
สำหรับประชาชน เมื่อกี้กูก็ไม่ได้อ่าน สูงไม่เกินเนี่ย
สูงไม่เกิน มันสูงเกินเดี๋ยวดิป้ายอยู่สูงมากเลยใครจะมองเห็น ไอเราก็งงเราไม่เคยมาเนาะ
นี่แหละที่นี่เลยเมื่อกี้เขาเห็นอยู่ทางเข้าแต่ว่าเขาไม่รู้ว่า
รีวิว รีวิว
มาทำอะไรอะไรทางเข้า
เข้าไปที่จอดรถแล้วนะครับ
นี่
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ทางเข้า
แต่จอดรถ
โอ้ ทางเข้ามืดมาก เข้าถ้ำ เข้าถ้ำแล้ว เข้าถ้ำไปแล้ว แล้วมืดมากเลย มืดมากเลย
โอ้ตก
ที่จอดรถ เข้ามาก็มีที่จอดรถ แต่มันมืด
งดรับบัตร
งดรับบัตรไปเลย โอ้ มืดมากเลยนะคะทุกคนที่จอดรถ ของ
แต่มาครั้งแรกครั้งต่อไปก็รู้
มาครั้งแรกนะคะ ของจริงนี่มืดกว่านี้นะคะ ที่จอดรถเนี่ย
ไม่จอดไม่รู้
เข้าไปก็จะเป็นที่จอดรถ
ตรงนี้น่าจะใกล้นี่ที่สุดแล้วแหละ
อืม เออ ใกล้ๆดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาใน
จะมาซื้อ
สถานีรถไฟบางซื่อ
ลมลมไม่เดินนะเดินกลางแดด
อืม
โอ้สุดยอดจริงเลย นี่ประตู
จัง เดี๋ยวเราไปดูภายในว่าเป็นยังไงนะคะ ใหญ่มาก
อย่างเงี้ย เรามาซื้อตั๋วนะครับ
สาธุซื้อตัว
มีศูนย์อาหารด้วยหิวข้าวก็กินได้
อืม อืม
บางซื่อประตูสี่
อืม อ่ะถือ
คือไหน
บรรยาย
เพราะคนพูดเนี่ยพูดอยู่
เอาพูดบรรยาย
ก็
<laughs>
กาด อย่างกับสนามบิน
บรรยากาศ บรรยากาศแบบ พางง
ใช่ เดี๋ยวเลยครับ
เออ เธอเดินก่อน นี่ก็มีร้านขายของ
แบบอารมณ์แบบเออรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหม
อืม
ก็แบบ เนี่ยเหมือนเลยบรรยากาศรถไฟฟ้าใต้ดิน แนวบรรยากาศประมาณนี้โหเนี่ยมันกว้างเลย
อืม
ร้านขายอาหาร คำถามคือแล้วถ้าตองจะมานี่ทำไงอ่ะ
เขาเข้ามาคนเดียวเขา
มาขึ้นรถตรงไหนวะ นะ
เห็นเขาบอกมันจะมีที่รอแบบ เป็นจุดเป็นจุดนะ
อ๋อแต่กว้างดีนะครับกว้างมากเลย
เออ
แล้วเมื่อกี้ที่จอดรถก็เยอะนะ
ใช่เดี๋ยวอืม
จอดรถเยอะมาก
แล้วไปทางไหนอ่ะ
นี่ป้ายมีบอกด้วย
มีป้ายบอกทาง
แต่ว่าเราก็เนี่ยสุไหงโกลกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ไอโกโลก แล้วเราประตูไหนอ่ะ
เออน่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดน่าจะใช่เลย
เออ
ประตูสี่
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะประตูไหนอ่ะซื้อตั๋ว ตอนนี้หาที่ซื้อตั๋วไม่มีภาพจำลองด้วย
ไหนประตูสี่
ประตูสี่เหรอ
ครับ
เนี่ยบรรยากาศ นี่ประตูสาม นี่คือจุดจำหน่ายตั๋ว
เราเจอแล้วครับที่ซื้อตั๋ว
อ๋อ
นี่คือที่ซื้อตั๋ว
อ๋อถ้าเข้ามาจอดตรงนี้ก็คือเข้ามาซื้อได้เลย
ใช่ก็คือถ้าส่งส่งปุ๊บแล้วก็ลงมาตรงนี้เข้ามาปุ๊บ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมตินี้ก็ไปจอดรถตรงนู้น
อ๋อเขาว่าถ้าถ้ามาจากตรงนี้จะง่ายกว่าเนาะ
อ่าก็คือถ้าถ้าจอดตรงนี้ใช่ก็เข้ามาเลย
บอลจอดให้เขาลงตรงนี้แล้วเขาเดินเข้ามาง่ายกว่า ก็คือจำหน่ายตั๋ว
นี่จุดจำหน่ายตั๋ว
อืม รับเฉพาะเงินสดตัวเองมีเงินสดเปล่า
นี่เงินสด
อืม
เข้าไหนก็ได้เหมือนกันใช่ไหม นี่ดู ไปไหนครับ
ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเพราะว่าน่าจะ
อันนี้คือทางลง
เดี๋ยวจะเอามา
ไปเอารถ
แต่ที่ลงมาได้ จอดรถครับ ไปว่าตรงไปเป็นทางออก
อันนี้คือทางออก
ตรงไปเนี่ยป้ายเขาจะบอกทาง
ลานจอดรถ
ว่าทางออก ปึ๊บ มาถึงนี่นะ
อืม
ออกไงวะ
ออกยังไงอ่ะ
ทางออก ตรงไปไม่ได้ก็ต้องเลี้ยวเนี่ย
เลี้ยววนกลับเหรอ
ออก มีนี่ไหม
อะไรเนี่ย อ๋อแล้วเข้ามาทางนี้แล้วก็ออกไปทางนี้ทางเดิมปะ
ก็ไม่รู้ไง
เนาะ
ก็ที่ขับมาเนี่ยคือไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่ามันเข้ามันออกไง
อืม
เมื่อกี้พอทางออกปุ๊บมันก็ปิด ป้ายเห็นไหม
อืม
ก็เลยไม่รู้มันออกไง
หมายตั๋ว
นะ
เอาออกยังไง
เดี๋ยวเรา คือ เมื่อกี้พอไปถึงทางออก
ได้
ก็ไม่รู้ออก
ก็ไม่รู้กับเขาก็ไม่ให้ออก รู้
มันมีที่ปิดไว้
เวลาบ่ายโมง
ระวังคนห้าม ร้อนหน่อย
ตรงไปแล้วจะออกยังไง แล้วทางออกอยู่ตรงไหน
เขียนว่าทางออกอ๋อ
ในทางออก
ทางนี้ มาสุดทาง
สุดทาง
ก็จะมีทางออก ตรงจุดโน้นมาจุดนี้ทางออก
อืม
ทางออก exit
ทางออก
ตรงไปใช่ไหม
อืมตรงไป ตรงไปมีทางออก
ทางออกกำแพงเพชรตรงไป
อืม
สมมติผมจะออก ออกกำแพงเพชรสอง
ทางออก ไปทางออกไปทางออก แล้วออกไปไง
ออกทางไหนก็ออกออกมา
ออกก่อนแล้วกัน
อนาคตคงจะมีคนมาบอกหรือว่าอะไรนะครับ
ใช่ มันยังไม่เข้าที่
ใช่ มันคงอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย
ทางออกแล้ว
ว่าน่าจะเคลียร์ระบบหรือเช็คระบบ
โอ้ ทางออกจริงๆ ร้อนด้วย โอ้ ออกได้แล้วโอเค
ไปไหน
เจอสถานีทางออกแล้ว ออกไปกลับบ้านไงนะจ๊ะ
ออกแล้วครับ
ออกแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ส่วนต่อไปก็ต้องเป็นอ้อออกมาทางนี่ไงที่เราไปจอดฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนี่คือเราทางที่เราไปจอด
อ๋อ อืม ทางนี้คือทางเราเข้ามาจอดนะคะ
เราไปจอด
คือตรงนี้
เราออกแล้วแล้วต่อไปเราก็จะไป
จะกลับบ้านแล้ว โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย